แบบนี้ลิเวอร์พูลก็ยิ้มเลยสิครับ โอ้โห อียิปต์ครับไม่เรียกตัวโมซาล่าห์ไปติดทีมชาตินะครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลได้รับข่าวดีเมื่อทีมชาติอียิปต์ตัดสินใจไม่เรียกโมฮาเหม็ดซาล่าห์มาติดทีมชาติในช่วงโปรแกรมทีมชาติปลายเดือนนี้ ลิเวอร์พูลส่งหนังสือไปยังสมาคมฟุตบอลอียิปต์ครับขอให้ไม่เรียกตัวสตาร์วัย สามสิบเอ็ด ปีอย่างซาลาห์ไปติดทีมชาติในช่วงโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ปลายเดือนนี้ เนื่องจากนักเตะยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บดีนะครับนับตั้งแต่เจ็บเอ็นร้อยหวายมาจากศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นและต้องออกจากทัวร์นาเมนต์ตั้งแต่ยังไม่มีการจบการแข่งขันเลย ก่อนหน้านี้ทางสมาคมฟุตบอลอียิปต์ครับยืนยันว่าหากซาลาห์ฟิตเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกตัวซึ่งทีมมีโปรแกรมลงเล่นในรายการวินซูนิเต็ดคัพนะครับที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยจะเจอกับนิวซีแลนด์ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมและหากชนะจะได้เข้าไปสู่รอบต่อไปครับไปเจอผู้ชนะระหว่างโครเอเชียหรือตุนิเซียเล่นกันในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ยังไงก็ตามทางสมาคมตัดสินใจเปลี่ยนจุดยืนนี้ครับและประกาศรายชื่อของทีมชาติมัมมี่ออกมาอ่าทีมชาติอียิปต์นะครับ โดยไม่มีชื่อของซาลาห์รวมอยู่ด้วยนะ ลิเวอร์พูลครับมีคิวเปิดบ้านเจอกับสปาร์ตาปรากในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง ของศึกยูโรปาลีกกลางสัปดาห์นี้ ตามด้วยการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับ โอ้โห แบบนี้ก็เป็นข่าวดีของลิเวอร์พูลนะที่เหมือนทีมชาติอียิปต์ครับไม่เรียกตัวโมซาลาห์กลับไปติดทีมชาติครับเพราะว่า นักเตะยังไม่หายเจ็บดีนะครับเมื่อคืนก็ลงมาเป็นสำรองช่วยลิเวอร์พูลครับสู้กับแมนซิตี้นะครับสุดมันเลยทุกคนแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโมฮาเหม็ดซาลาห์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับมีข่าวของเขามาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม